โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ในช่อง นุกแคสเกมอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิวมาม่าเผ็ดเกาหลีที่ผมสัญญาไว้นะฮะ เปิดขึ้นมาครับผม ชิป ไอจิ๊บ ครั้งที่แล้วผมได้รีวิว รสนี้ไปนะนี่ มาม่าเผ็ดรสชีส วันนี้ผมก็จะมารีวิว เป็นตัวนี้เลย สวย ไป เขาลาครับผมแน่นอน ต้องตั้งกล้องก่อน ไม่ตั้งไม่ได้ ไม่ตั้งเดี๋ยวไม่เห็นนะเจ๊ะ เห็นไหมเห็นไหมโอเค ไม่ได้เห็นอยู่หรอกมั้งเนาะ นี่ สาหร่าย สาหร่าย น้ำจิ้มรสเผ็ดนั่นเองเนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนกล้องเป็นกล้องหน้าดีกว่า โอเค work เลย นี่หน้าตา ชิบ ชิบชิบ โอเค เราใส่ น้ำร้อนเสร็จแล้วก็ รอให้มันเดือดนะ ผมจะตัดไปตอนที่มันเดือดเล็กๆเลยให้มัน สุกเลยกันแล้วกันนะ โอเคพอเราเทเครื่องปรุงเสร็จเนาะพอเราเทน้ำทิ้งเสร็จแล้วก็ ใส่เครื่องปรุง ซอสเผ็ด ปุ๊บปั๊บ เผ็ดจัง ได้กลิ่นน้ำมันน่ากินจริง โอเค นี่คือหน้าตาของมัน ดูน่ากินมากเลยนะ คนกันเลยนะ เนี่ยตะเกียบเกาหลี Very good. นี่หน้าตามัน ดูน่ากินมากเลย ตอนนี้เหงื่อแตกกันนั่นแหละ <laughs> เหงื่อแตก เหงื่อแตก โอ้ มืดมากเลยมุมนี้ โอเค เมื่อกี้นี้ไปเปิดไฟมา แล้วก็มาเริ่มขบวนการกินกันเลย เสียงเบาเนี่ย เสียงเบาไหมนะ เดี๋ยว อุ๊ย โทรศัพท์ร้อนจะระเบิด ค่อยดูตอนตัดคลิปเสร็จก็แล้วกัน ซัมยัง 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 โอ้ เผ็ด ทำโทรศัพท์ตกเมื่อเช้า โอ้ แตกเลย ดีนะยังพอมีแบบ เรียกว่าอะไรนะ กันกระจกแตก แตกไปหลายจุดเลย เสียดายมาก ยั่วๆ เจ้า อ้วนเพราะกินแต่มาม่า ไม่มีอะไรจะกิน กินแต่ของเก่าๆ น่าเบื่อ ร้อนมากตอนเนี้ย เปียวกระดาษทิชชู่แป๊บนึง อ่ะจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ได้มาแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขาดหมดเลย โอ้ดำเลย ไม่เห็นเผ็ดเหมือนตอนเก่าเลย กินแบบซองไม่เลยเผ็ดกว่านี้เลย กินแบบซองจะเผ็ดกว่านี้นะดูดิ งอกล้องหน้าไม่ชัดเลยอ่ะ กล้องหลังอะแบบชัดแบบชัดแจ๋วเลย ทุเรศ น่าอาย ทำทำไมไม่รู้ ว้าว อุ๊ย 5 นาทีแล้ว ดูนี่สิครับท่านผู้ชม ได้หมดแล้ว โอเค เมื่อกี้นี้ไปทำธุระส่วนตัวมา ดูนะฮะ เหลือคำเดียว ซัดให้หมดเลย อุ้ยคำใหญ่ โอ้วันนี้มีมารยาทแล้วเว้ย หมดเกลี้ยงเลย อร่อยมาก แล้วก็เผ็ดด้วย มันก็เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีแบบซองแบบนี้แหละคูณหนึ่ง ธรรมดา แล้วก็ไม่ได้เผ็ดมาก สำหรับคนไม่กินเผ็ดนะทีนี้ถือว่าเผ็ดมาก สำหรับผม ผมก็จะขึ้นม.1แล้วถือว่าเป็นปานกลางเลยนะ ผมคนที่ แพ้ความเผ็ดนะ หรือว่าบังคับผมกินพริกนี่แบบผมไม่กิน เผ็ดจนพูดไม่ชัดแล้วเนี่ย โอ้ โอ้อยากอาบน้ำร้อนจริงๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ